หนังสือ Mastery ของ Robert Greene นะคะ เป้าหมายก็คืออยากจะกลั่นเอาแก่นความคิดสำคัญสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองไปสู่จุดนั้น แล้วก็ดูว่าเราเรียนรู้อะไรจากอัจฉริยะในอดีตได้บ้าง โดยเฉพาะในโลกยุคนี้ที่แบบสิ่งรบกวนมันเยอะเหลือเกินนะคะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเอ่อการจะเชี่ยวชาญอะไรสักอย่างในยุคนี้เนี่ย มันต้องใช้สมาธิ การโฟกัสเยอะมาก ซึ่งมันก็สวนทางกับสิ่งเร้ารอบตัวเราเยอะเลยทีเดียวครับ
ค่ะ เริ่มกันที่คนแรกเลย เลโอนาร์โด ดาวินชีเอ่อแม้ว่าการศึกษาในระบบเขาจะจำกัดนะคะ แต่ว่าความหลงใหลในธรรมชาติเนี่ยแหละ ที่พาเขาไปสู่การเรียนรู้ด้วยตัวเอง อย่างการที่เขาเอ่อสังเกตแล้วก็สเก็ตภาพดอกไอริส หรือว่าปีกนกอย่างละเอียดมากๆ จนมันแบบจุดประกายความคิดเรื่องการบินของมนุษย์ได้เลย
อืม เรื่องของดาวินชีเนี่ย มันชี้ให้เห็นพลังของสิ่งที่เรียกว่า เสียงเรียกจากภายในนะครับ แล้วก็การสังเกตอย่างลึกซึ้ง แต่ที่ผมว่าน่าทึ่งกว่า คือความสามารถในการเชื่อมโยงศาสตร์ต่างๆ ทั้งศิลปะ วิทยาศาสตร์ วิศวกรรม เอามาผสมผสานกันได้หมดเลย การสังเคราะห์ความรู้แบบนี้แหละครับ ที่เป็นรากฐานสำคัญของความเชี่ยวชาญจริง ๆ
ค่ะ จากการสังเกตธรรมชาติของดาวินชี ก็มาสู่การสังเกตของอีกคน ชาลส์ดาร์วิน คนนี้ถึงแม้จะทำให้คุณพ่อผิดหวังเรื่องเรียน แต่กลับทุ่มเทให้กับการเอ่อเก็บตัวอย่างส่องนกอะไรแบบนี้ จนกระทั่งได้โอกาสสำคัญมาก ๆ คือการเดินทางไปกับเรือ เอช เอ็ม เอส Beagle ซึ่งเปลี่ยนชีวิตเขาไปเลยนะคะ
ใช่ครับ การเดินทางครั้งนั้นมันตอกย้ำเลยว่า ประสบการณ์ตรงกับการวิเคราะห์อย่างไม่ลดละเนี่ย มันสำคัญขนาดไหน ดาร์วินใช้เวลาหลายปีเลยนะครับ เก็บข้อมูล ทดสอบสมมุติฐาน แล้วก็กล้าที่จะท้าทายข้อสรุปของตัวเองด้วยซ้ำมันแสดงให้เห็นว่าการเรียนรู้จากการลงมือทำจริง บางทีมันมีค่ากว่าในตำราเยอะเลย แล้วก็ต้องอาศัยความอดทนมากๆครับ ต้องเชื่อมั่นในกระบวนการระยะยาว
อือหือค่ะ นอกจากการเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ย การมีคนชี้แนะก็สำคัญมากมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็นำเราไปสู่เรื่องของไมเคิลฟาราเดย์ค่ะ ที่มาจากครอบครัวที่ค่อนข้างเอ่อยากจน แต่ว่าได้ฮัมฟรีย์เดวีมาเป็นพี่เลี้ยงคนสำคัญ
ครับ การมีพี่เลี้ยงหรือ mentor เนี่ยช่วยเร่งกระบวนการเรียนรู้ได้เยอะมากครับ สิ่งที่ผมว่ามีค่าที่สุดไม่ใช่แค่ความรู้หรือเครือข่ายนะ แต่คือข้อเสนอแนะหรือ feedback ที่ตรงไปตรงมา มันช่วยให้เราเห็นจุดบอดแล้วก็พัฒนาได้เร็วขึ้น ลดเวลาลองผิดลองถูกไปได้เยอะเลยครับ
อืมค่ะ แต่ถึงจะมีทักษะเก่งแค่ไหน หรือมีคนช่วยแล้วเนี่ย ถ้าขาดทักษะทางสังคมก็อาจจะไปไม่ถึงฝันได้เหมือนกัน เหมือนกรณีของเบนจามินแฟรงคลินที่เก่งมาก แต่ช่วงแรก ๆ มีปัญหาเพราะแบบพูดจาตรงเกินไป ขวานผ่าซาก จนต้องหันมาพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าความฉลาดทางสังคมอย่างจริงจังเลย
เลยในการที่จะนำพาความสามารถของเราไปสู่ความสำเร็จ แฟรงคลินเรียนรู้ที่จะให้ผลงานพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็ สังเกตแรงจูงใจของคนอื่น ใช้การทูต แล้วก็เลือกที่จะเผชิญหน้าอย่างชาญฉลาด คือเลือกสนามรบ ไม่สร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น นี่คือศิลปะของการอยู่ร่วมกับผู้คนจริง ๆ ครับ
ค่ะ คนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงคือโมซาร์ทอัจฉริยะทางดนตรี ฝึกฝนหนักมาตั้งแต่เด็กเลย แต่ถึงจุดหนึ่งเขาก็เลือกที่จะออกจากกรอบเดิมๆที่เรียนรู้มาเพื่อค้นหาเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองจริง ๆ
ครับ โมซาร์ทนี่เป็นตัวอย่างที่ดีของช่วงที่เรียกว่า ลงมือสร้างสรรค์ หรือ creative active phase คือพอมีทักษะพื้นฐานแน่นแล้วเนี่ย ต้องกล้าที่จะทดลอง ต้องกล้าฉีกแนวทางเดิมๆ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่เป็นตัวตนของเราจริง ๆ ซึ่งอันนี้เป็นบันไดขั้นสำคัญเลยก่อนจะก้าวไปสู่ Mastery ที่แท้จริง
ฟังเรื่องราวของแต่ละคนแล้วจะเห็นว่ามีแก่นร่วมบางอย่างที่น่าสนใจนะคะ ทั้งการฟังเสียงข้างในตัวเอง ความสำคัญของการสังเกต การมีพี่เลี้ยง การเข้าใจคนอื่น การฝึกฝนอย่างหนัก แล้วก็การผสมผสานความรู้ต่างๆ เข้าด้วยกัน
ใช่ครับ ถ้าให้สรุปองค์ประกอบหลักของ Mastery จากข้อมูลนี้ ก็จะมี สาม ส่วนสำคัญสำคัญ หนึ่ง คือ ความเข้าใจในสิ่งที่ทำอย่างลึกซึ้งมาก ๆ สอง คือ การมองเห็นภาพรวมที่กว้างกว่า และ สาม การเข้าสู่สภาวะที่แบบจดจ่อกับงานเต็มที่จนลืมเวลา หรือที่เรียกว่า flow state ได้ ซึ่งการจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย มันก็ต้องอาศัยกลยุทธ์ต่างๆ เช่น การเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราทำอย่างลึกซึ้ง การฝึกฝนอย่างเข้มข้นจนเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเราจริง ๆ แล้วก็การรักษาทัศนคติแบบผู้เริ่มต้น คือถ่อมตนแล้วก็พร้อมเรียนรู้อยู่เสมอครับ
ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง จากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าความเชี่ยวชาญไม่ใช่แค่พรสวรรค์นะคะ แต่มันคือการเดินทางที่ต้องอาศัยการอุทิศตนแล้วก็เวลาอย่างมหาศาลเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆในยุคที่แบบอะไรๆก็ดึงความสนใจเราไปหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ และนั่นก็นำไปสู่คำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมากๆครับว่า เมื่อเรามองดูเส้นทางของอัจฉริยะเหล่านี้แล้วเนี่ย มีก้าวเล็กๆอะไรบ้างที่เราแต่ละคนพอจะเริ่มทำได้ แบบตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อจะฝึกฝนสมาธิ หรือพัฒนาทักษะที่เราสนใจ แม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางสิ่งรบกวนมากมายในโลกยุคปัจจุบันนี้ก็ตามครับ